สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับน้องตะวันในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เดี๋ยววันนี้น้องตะวันนะคะก็จะมาเรียนรู้เรื่องแผนภูมิรูปภาพนะคะ
เก่งมากค่ะ วันนี้เราอยู่ที่บ้านคุณยายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นใบงานก็จะอยู่ในโทรศัพท์นะคะ หนูเห็นภาพชัดไหมคะลูก
เห็นภาพชัดเลยค่ะ
โอเค วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องแผนภูมิรูปภาพ พี่ตะวันเคยเรียนตอนป หนึ่งไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ หนูเคยเรียนตอนป หนึ่งแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าใบงานคณิตศาสตร์ตอนป สองเนี่ย ในเรื่องแผนภูมิรูปภาพมันจะมีความซับซ้อนแล้วก็แตกต่างจากป หนึ่งนิดนึง โอเคไหมคะ
ค่ะ
อ่ะ หนูเห็นใบงานแล้วหนูเห็นถึงความแตกต่างตอนที่หนูเรียนตอนป หนึ่งไหมคะ
เห็นค่ะ
อ่ะ ตรงไหนที่แตกต่าง
ตรงที่เขากำหนดให้เนี่ย
ไหนขีดเส้นให้แม่ดูซิ
ปกติตอนป หนึ่งนะคะ หนึ่งเด็กผู้หญิงหนึ่งรูปเนี่ยจะแทนจำนวนนักเรียนหนึ่งหน่วยค่ะแต่ว่าตอนป
อ๋อ
สองเนี่ย เด็กผู้หญิงหนึ่งรูปจะแทนจำนวนนักเรียนสิบคนค่ะ
อ่ะ เพราะฉะนั้นโจทย์ตรงเนี้ยเขาจะกำหนดมาให้เลยใช่ไหมคะว่าหนึ่งรูปแทนจำนวนนักเรียนเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
แต่ที่หนูเรียนตอนป หนึ่งเนี่ยหนึ่งรูปก็คือแทนหนึ่งหน่วย เพราะฉะนั้นก็จะง่ายถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้ตอนป สองเนี่ยมันก็จะเพิ่มความซับซ้อนให้กับเราหนึ่งรูปจะแทนสิบ หนึ่งรูปจะแทนห้า หนึ่งรูปจะแทนสอง ก็ขึ้นอยู่กับที่โจทย์กำหนด เพราะฉะนั้นหนูต้องดูสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ดีๆ ถูกไหมคะ สมมติเขาถามวันจันทร์อย่างเงี้ยหนึ่งรูปก็คือต้องแทนสิบ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมคะลูก เพราะฉะนั้นกำหนดมาหกรูป
ใช่ค่ะ
แสดงว่าวันจันทร์นี้ต้องเท่าไหร่ หกสิบ
หกสิบคนค่ะ
ถูกไหมคะ อ่า เพราะฉะนั้นไม่ใช่เหมือนตอนป
ใช่ค่ะ
หนึ่งและ แต่ถ้าป หนึ่งวันจันทร์เนี่ยหนูตอบได้เลยว่าหกคน ถูกไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
ทีเนี้ยเวลาเรียนเรื่องแผนภูมิรูปภาพเนี่ยต้องดูโจทย์ดีๆว่าโจทย์กำหนดมาให้หนึ่งรูปแทนกี่หน่วย ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าทีนี้เราไปดูโจทย์พร้อมๆกัน ดูที่คำถามเลย โอเคไหม อ่ะ คำถามเขาถามอะไรมาบ้าง ข้อที่หนึ่ง
แผนภูมิรูปภาพแสดง แสดงจำนวนนักเรียนที่เข้าห้องสมุดในแต่ละวันค่ะ
อ่ะพี่ตะวันวงกลมไว้ให้แม่หน่อยสิ
วงกลมค่ะวงกลม วงกลม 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 วงกลม
อ่ะ โจทย์ถามว่าแผนภูมิรูปภาพนี้แสดงอะไร เพราะฉะนั้นเราลอกมาตอบเลย เข้าใจไหมคะ
ใช่ค่ะ
ลอกมาตอบได้เลย ก็คือแสดงจำนวนนักเรียนที่เข้าห้องสมุดในแต่ละวัน ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ ไปดูที่ข้อที่สอง
อันที่สองนะคะ เด็กนักเรียนหญิง แทนจำนวนนักเรียนจุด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 คนนี่เขาบอกมาอยู่แล้วไง
อ่ะ ดูสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ถูกไหมคะโจทย์กำหนดให้เด็กผู้หญิงแทนจำนวนนักเรียนสิบคน
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นข้อสองเราต้องตอบอะไรคะ
ตอบสิบคนค่ะ
อ่ะ ตอบสิบ
โอเค
อ่ะไปดูที่ข้อที่สาม เขาถามว่าวันอะไรล่ะ
วันจุดจุดจุด
นักเรียนเข้าห้องสมุดมากที่สุด
นักเรียน
แล้วก็จำนวนกี่คน วันอะไรคะ
วันศุกร์ค่ะ
วันศุกร์
เขียนไปก่อนนะวันศุกร์ตรงนี้
อ่ะเขียน อ่ะ เขียนในมือถือเขียนยากนิดนึง
มันมันจะไม่พอใช่ไหมเนี่ย
ไม่เป็นไร เขียนทับไปเลย เดี๋ยวหนูเข้าไปทำส่งในแม่อีกครั้งหนึ่ง อันนี้ทำไปพร้อมกัน
โอเค
อ่ะ วันศุกร์มากที่สุดกี่คนล่ะคะ
ไม่สุด อ่าเจ็ดสิบคนค่ะ
อ่ะ เจ็ดสิบคน
ก็เขียนลงไป
อ่ะ ข้อที่สี่ วันจันทร์กับวันอังคารนักเรียนเข้าห้องสมุดรวมกันกี่คน
อ่าวันจันทร์กับวันอังคาร อันนี้มีหกอันนี้มีห้า หนึ่งร้อยสิบค่ะ
อ่ะเขียนค่ะหนึ่งร้อยสิบเพราะฉะนั้นเราต้องเอามาบวกกันใช่ไหมคะแต่หนึ่งคนเราต้องแทนสิบถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะข้อสุดท้ายนักเรียนเข้าห้องสมุดวันพฤหัสน้อยกว่าวันพุธกี่คน
พฤหัสกับวันพุธสิบค่ะสิบ
ถูกต้องค่ะต่างกันอยู่แค่หนึ่งคนใช่ไหมหนึ่งคนแทนด้วยสิบเก่งมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวแม่จะมีแบบฝึกหัดเป็นการบ้านไว้ให้หนูอีกหนูทำส่งแม่นะคะ
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ
อ่ะเลื่อนไปดูแผ่นที่สองดูสิ
ดูแผ่นที่สองแผ่น
อ่ะหนูกดเรียบร้อยไปก่อน
กดเดี๋ยวเรียบร้อย
กดเรียบร้อยอ่ะหนูเลื่อนดูแผ่นที่สองดูสิ
เรียบร้อยตรงนี้ เลื่อนดูแผ่นที่สองเดี๋ยวมันนี้มันเลื่อนไม่ได้
หนูกดแบ็กออกก่อน
กดไปออกตรงนี้
ค่ะ
กดไปออก
อ่ะนี่ทิ้งไปเลยค่ะ
กดทิ้งไปเลยค่ะ
อ่ะหนูเลื่อนดูแผ่นที่สอง
อันนี้แผ่นที่สอง
อ่ะแผ่นที่สองนี่ก็คือจะเป็นการบ้านแบบนี้นะคะมีอีกเพราะฉะนั้นหนูทำมาส่งแม่นะคะเข้าใจแล้วใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้เข้าใจนะคะเรื่องแผนภูมิรูปภาพ
เข้าใจค่ะ
เก่งมากค่ะ ลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบายค่ะ